สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกลตเป็นผู้พ่ายแพ้นั่นเอง เราก็ต้องรอ
พี่ๆคิดเห็นกันยังไง เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงว่า มาอัปเดต Total Supply กันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ LUNC นะฮะ วันนี้นะถือว่าสวยงามมากๆนะครับ มียอด burn LUNC ไปแล้วนะครับ 86 ล้าน LUNC นะส่วนเมื่อวาน burn ไปเพียง 30 ล้าน LUNC นะถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ส่วน USDC เมื่อวานมีการ burn ไป 68,000 นะครับ เยอะเยอะอยู่นะ และก็ วันนี้ burn ไป 14,000 นั่นเอง ส่วนยอด staking นะครับ มีการ ถามว่าลดลงมาไหมลดลงมานิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อวานเจ้าตัว ratio อยู่ที่ 14.6 เนาะจุด66 ตอนนี้ลดลงมานิดเดียวนะ อยู่ที่ 14.65 นั่นเองนะครับ ก็ถือว่ายังคงสวยงามอยู่นะครับ โดยเราดู status ในช่วง 24 ชั่วโมงที่เกิดขึ้นกันบ้างนะ ในช่วง 24 ชั่วโมงนี้มียอด staking เพิ่มขึ้นมาอีก 108 ล้าน LUNC นะครับ ก็ถามว่ามันมีเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการถอนออกไปด้วยนะ โดยยอดdelegate loss นะ หรือว่ามีการถอนออกไปนะครับ โดย ทางด้าน TWINGO นะ ก็โดนถอนไป 900 กว่าล้านนะครับ ก็ตีว่า1 trillion แล้วกัน 1 ล้านแล้วกัน 1,000 ล้านเนาะ ส่วนยอด transaction ต่างๆ ก็ยังโอเคอยู่นะ ยังอยู่ใน rate ปกตินะครับ ส่วนยอด burn ก็พุ่งสูงพอสมควร ถ้าตีเป็น 24 ชั่วโมงนะ 24 ชั่วโมงนี่เก็บ100 ล้านไปแล้วนะครับสำหรับ LUNC เนาะ ส่วน USDC เนี่ยก็ 67,000 นั่นเองนะ ซึ่งเยอะเยอะพอสมควรสำหรับในช่วงนี้นะครับ มาอัปเดตข่าวแรกกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับ เรื่องการพิจารณาคดี ของ LUNC ไม่ใช่ LUNC สิ Terra นะ Terra Foundation Lab นะครับTerraform Lab นั่นแหละ <laughs> เริ่มเอาชื่อมาปนๆกันละ Terraform Lab กับ SEC นะครับ ที่เกิดขึ้นในเมื่อวานนะเขาบอกว่าการแถลงความก็ยังไม่มีนะครับ ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เขาบอกว่า อาจจะมีเพียงแค่ทนายความเท่านั้นนะครับ ที่เข้าร่วม การหารือในประเด็นปัญหา บางประการนะ บางเรื่องนะ ที่มันยังติดค้างอยู่นะครับ และคาดหวัง ที่ น่าจะเป็นไปได้ในหลาย ๆ ประเด็นที่อาจจะถูกเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เปลี่ยนแปลงคำตัดสินหรือเปล่าในบางประเด็นนะครับ ส่วนทางด้านศาลก็ อาจจะแถลงในวันนี้นะศาลอาจจะมาพูดถึงในวันนี้แต่ก็ยังเงียบๆอยู่ นะครับวันนี้ผมก็ตามอยู่ว่าเอ้ยเมื่อไหร่มันจะจบสักทีเนาะเกี่ยวกับการตัดสินในครั้งนี้นะเพราะว่าถ้าการตัดสิน ของศาลหรือว่าคณะลูกขุนต่างๆที่พิจารณาเกี่ยวกับคดีเนี้ย มันจบลงสักทีอ่ะคราวนี้มันจะได้ไปต่อไงเราจะได้ สามารถวิเคราะห์ต่อว่าเอ้ยมันจะเดินหน้าไปทิศทางไหนเนาะสำหรับLUNC และ USTC นะครับแล้วเขาบอกว่า ศาลอาจจะแถลงหลังจากการประชุมอีกครั้งนะที่จะจัดตั้งขึ้นในวันที่ 29 ที่จะถึงมานะครับก็เหลือเวลาอีก 4 วันเนาะที่จะมีการประชุมครั้งสำคัญนะครับเกี่ยวกับคำตัดสินและคำพิจารณาอารมณ์เหมือนว่าที่จริงแล้วถ้าผมมองแบบไกลๆเลยนะแล้วก็ลองมองดูว่า คำพิจารณาต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเนี้ย ที่มันไม่ยอมแถลงมาสักทีเพราะว่ามันมีกฎหมายเรื่องFIT 21เนี่ยหรือว่า FIT เนี่ย21เนี่ยมาขัดในช่วง ประกาศ มันเกิดขึ้นในช่วงระหว่างเตรียมตัวประกาศคำแถลง คำตัดสินนั่นเองคำตัดสินที่เกิดขึ้นอาจจะมีทนายทางด้านของ TFL เขาใช้กฎหมายในส่วนนี้เข้ามา พูดคุยในการประชุมด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่าปกติแล้วการพิจารณาคดีนะครับถ้าเขาจะเร่งให้จบภายในเดือนหรือ2เดือนนี้นะครับอย่างที่เราเคยคาดการไว้ว่าช่วงที่เขา เข้า พิจารณาคดีในช่วงแรกๆเราก็รู้อยู่แล้วเนาะทางด้านกระทรวงยุติธรรมของโซนสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขากำชับมาเลยว่า ให้คดีนั้นสิ้นสุดโดยเร็วที่สุดนะ แต่ พออย่างนี้มันกลายเป็นว่าอารมณ์เหมือนยืดเยื้อออกไปนั่นเองนะครับ <coughs> และอีกอย่างหนึ่งนะครับพอดีพี่เพลงซิ่งถามมาพอดีนะถ้าลูน่าเป็นหลักทรัพย์จะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับโดนตรวจสอบยับ <laughs> แน่นอนครับโดนตรวจสอบยับแน่นอนนะ ทั้งโดนแน่ๆคือ1คดีคือไม่ได้จดทะเบียนนะจด ทะเบียนอย่างถูกต้องเนาะหรือว่าได้รับ การขออนุญาต การขออนุญาต ซื้อขายสินทรัพย์แน่นอนนะก็คิดง่ายๆก็โดนซวย <laughs> เหมือนที่พี่เวงซิ่งบอกนะครับ ก็ตามนั้นนะครับถ้าเป็นหลักทรัพย์นะ แต่ถ้าเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ทั่วไปหรือว่า พวกนี้ก็น่าจะไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเป็นหลักทรัพย์เนี่ยโดนนะครับ โดยต่อมานะครับอัปเดตเรื่องศาลยังไม่จบนะก็คือสรุปง่ายๆก็ยังไม่ได้อัปเดตละกันนะ ทางด้านศาลมอนเตเนโกนะครับอะไรนะศาลมอนเตเนโกเนกรีนนะเนโกนั่นแหละมอนเตเนโกนะ เนกรีนนะครับได้เพิกถอนคำตัดสินนะส่งผู้ร้ายข้ามแดนโดคอนกลับไปยังเกาหลีใต้นะเป็นครั้งที่2แล้วนะครับก็คือยื่นไปแล้วว่าเอ้ยไม่กลับอเมริกาได้ไหมไม่ไปอเมริกาได้ไหมขอกลับเกาหลีใต้เลยดีกว่า สุดท้ายไม่ได้นะครับก็เลย น่าจะมีการ ยื่นคำตัดสินหรือเปล่านะถ้ากลับไปอเมริกาเนี่ยโดน สอบสวนยับนะครับ พี่โดคอนนะก็ต้องรอดูกันอีกทีนะว่าทางโซนอเมริกาเขาจะเคลียร์คดีจบหรือเปล่าถ้าเคลียร์คดีจบก่อนที่พี่แกจะกลับอเมริกานะก็ถือว่าโอเค รอดพ้นเต็มที่ก็โดนคดีแค่หนีคดีเขาเรียกว่าอะไรหนี คดีนั่นแหละหนีคดีแค่นั้นเองนะครับก็ถามว่า อย่างว่าแล้วเขาก็มาแซะเนาะ <laughs> มีคนมาแซะหลายๆอันบอกว่ารวยเกินเนี่ย ก็แบ่งๆกันใช้ไปนะฮะ จ่ายเล็กจ่ายน้อยไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็เป็นอิสรภาพของตัวเองนะครับ ก็ที่จริงแล้วการจ่ายไม่มีปัญหาหรอกสำหรับพี่โดคอนนะครับที่จริงแล้วเขาต้องการสู้ด้วยหลักฐานว่าเขาไม่ได้ทำให้ ลูน่านั้นล่มสลายนั่นเองเนาะ ที่จริงแล้วหลักฐานเขาก็มีนะแต่อารมณ์เหมือนเขาไม่ได้ออกมาต่อสู้อย่างจริงจังหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับกันอีกทีว่า พอเกมเรื่องการพิจารณากเสก ในรอบนี้จบปุ๊บต่อไปเขาก็น่าจะลุยต่อเรื่องการถูกโจมตีหรือเปล่านะ ถ้าการถูกโจมตี ดำเนินการคดีต่อมีหลักฐานชัดเจนว่าใครเป็นคนโจมตีคราวนี้ละ LUNC พุ่ง to the moon แน่นอน นะอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปเนาะต่อมานะครับทาง Genius Lab นะอัปเดตนะครับ บอกว่าข่าวดีสำหรับชุมชน LUNC นะเวอร์ชันล่าสุดของ SDK 47 เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะอยู่ใน GitHub แล้วสามารถเข้าไปดูได้นะ เตรียมข้อเสนอกันเถอะนะ ก็ที่จริงเขาก็ทำเสร็จแล้วแหละนะทำเสร็จแล้วเหลือแค่ <coughs> เสนอให้อัปเดตต่อนั่นเองนะ โดยครั้งนี้เขาบอกว่าการอัปเดต SDK ครั้งเนี้ยเขาทำเพื่อมา support สำหรับ DAO เนาะหรือว่า DAO และก็ Enterprise ของ DAO ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายกันอีกที บางทีผมก็สับสนเหมือนกันว่า เอ้ย DAO ในแต่ละครั้งเนี่ย หรือว่า DAO เนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะ เดี๋ยวผมไป search ข้อมูลมาแล้วกันเผื่อเพื่อนๆยังไม่เข้าใจเขาว่า เอ๊ะ Luna DAO คืออะไร Enterprise DAO ก็คืออะไรนะ แต่ละที่ใช้คำนี้หมดเลยนะ เดี๋ยวผมไป search ข้อมูลมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะ ตอนนี้ผมก็ยังคลุมเครืออยู่เรื่อง คำว่า DAO ตรงเนี้ยตัวย่อ DAO เนี่ย มันคืออะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ support ในการเข้าใช้งาน chain ละกันเนาะรวมถึงนักพัฒนา DApp ต่างๆ นั่นแหละ นะตีความง่ายๆนะ ก็การอัปเดตพวกนี้นะครับ ถามว่ามันสำคัญไหมมันสำคัญมาก เพราะว่าทางเจ้าอื่นเขาไปไกลแล้วครับ เขาไม่ต้องมาอัปเดต SDK อะไรพวกนี้เท่าไหร่แล้ว เหลือของเราเนี่ยแหละค่อยๆ แก้ไขติดตามต่อไปเรื่อยๆนะ เพื่อให้มันฟื้นฟู เพื่อให้กลับมาสู่จุด ที่มันควรจะเป็นได้แล้วนะ มันล่มมานานแล้วครับ มันล้มมานานแล้วคนอื่นวิ่ง รอบสนามไปเป็น10รอบแล้ว อันนี้เพิ่งสะดุดล้มเพิ่งวิ่งได้ครึ่งรอบอยู่เลยยังไม่ครบรอบนะ ก็ต้องวิ่งตามคนอื่นให้ทันเนาะสำหรับ LUNC นะครับ ล่าสุดนะคุณ Flag Duke นะครับ <laughs> Flag Duke นะครับ ก็ได้มาอัปเดตนะ ใช้ได้เนี่ยฉันถามเรื่องนี้อันนี้ก็คืออารมณ์เหมือนเข้ามาบ่นๆนะครับ ที่จริงเขาจะมา เสนอนะครับ เจ้าตัวการติดตาม Proposal ต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้น ว่าการเสนอ Proposal แต่ละครั้งที่เกิดขึ้นนะครับ การจ่ายเงินเป็นไง พวก Paper Job เป็นไง ในช่วง rate ยังไง ต้องคิดยังไงนะ เขาไปอธิบายเพื่อติดตามนะครับ เขาก็เลยมาโพสต์ใน Commonwealth นะ การดำเนินการข้อเสนอของ 12098 นะไอ้ข้อเสนอนี้คือข้อเสนออะไร ข้อเสนอเรื่อง การเปลี่ยนแปลง Reward Share เนาะ เจ้าตัว นี้นะครับ สำหรับ Burn Tag นะครับ ก็คือโยกย้าย 80% เผานะ 20% จะแบ่งออกมาเป็น 10 10 นะครับ เป็น Community Pool 10% แล้วก็ Reward อีก 10% นะครับ พอข้อเสนอนี้มันผ่านไปเป็นเดือนแล้วนะครับ เนี่ย1เดือนแล้ว ผ่านไปเป็นเดือนนะครับ การอัปเดตหรือ การติดตามเนี่ย มันถามว่ามันล่าช้าไหมมันก็ล่าช้าอยู่ แล้วเขาก็อารมณ์แบบว่า เออทำงานมาตั้งเยอะแล้ว <laughs> ขอตังค์มั่งนะ เขาก็เลยบอกว่า เนี่ย ในการทำงานเนี่ย ข้อกำหนดในการติดตามนะ การดำเนินงานนะ เขาก็จะพูดถึงเรื่องตามตรรกะเก่าและ การกระจายหน้าที่ต่างๆนะ พวกพารามิเตอร์อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ตามที่ข้อเสนอเรื่อง Pay per Job ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ อันนั้นคือจบเป็น job job และจ่ายตังค์ใช่ไหม รอบนี้เขาบอกว่าฉัน Flag นะครับ ก็ในฐานะบุคคลธรรมดานะเขาเสนอ ให้ทำงานตามข้อเสนอ นี้นะในอัตราชั่วโมงนะให้จ่ายเป็นชั่วโมงแล้วกันนะครับ เรื่องการดำเนินงานในส่วน ตัวของฉัน นะของตัวของเขาเองนะถึงตำแหน่งต่อไปนี้นะ24 ชั่วโมงเป็นเวลา 3 วันนะครับ การพัฒนาการทดสอบในท้องถิ่นหรือว่าในการเขียนโปรแกรม นั่นเองนะ1ช่วงนะ24 ชั่วโมงก็คูณไป 66 เนี่ย ไม่รวมภาษีนะรวมภาษีแล้วนะ <coughs> แล้วก็อีก 16 ชั่วโมงในการเปิดตัวใน testnet หรือว่าการเข้าไปทดสอบใน testnet นั่นเอง แล้วก็อีก 16 ชั่วโมงนะ กับการเปิดตัวและการประสานงานบน mainnet ก็คือการเข้าใช้งานจริง นะที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับ ผลการทำงานทั้งหมดนะเขา คำนวณออกมาแล้วก็คือ 3,600 นั่นแหละ 3,600 ดอลลาร์นะเพื่อความเรียบง่ายนะฉันขอเสนอให้ทำงานทั้งหมดในราคา 3,600 โดยเขาบอกว่าไทม์ไลน์นี้นะเจ้าตัวSDK เขาเรียกว่าการอัปเดตนะ ของ Genius Lab เนี่ยใน V3 เนี่ยเขาได้ทำงานอัปเดตเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็มีหน้าที่อัปเดตของเขาต่อนั่นเองในส่วนนี้นะเขาก็เสนอเรื่องเงื่อนไขต่างๆ เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาเสนอเกี่ยวกับการใช้จ่ายต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับ แต่อันนี้เขาเป็นการส่งสัญญาณหรือข้อความที่วัดความน่าสนใจต่อผู้ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ที่มอบหมายในลักษณะนี้เพื่ออนุมัติเริ่มงานภายใต้เงื่อนไขนี้นะครับ โดยใช้หลักการ เจ้าตัว feature Pay per Job นี่ให้ถูกต้องนะครับ ก็คิดยังไงก็คือคิดตามไทม์ไลน์เลยว่า เขียนโค้ดเสร็จรับเงินนะ เข้าไปทดสอบเสร็จก็รับเงินนะ แล้วก็อัปเดตเข้าสู่ mainnet ใช้งานได้ปกติก็รับเงินนะ ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ที่เขาคุยกันก็คือถ้าโปรเจกต์เนี้ย หรือว่า1โปรเจกต์เนี้ยอย่างที่เขาเสนอมาก่อนหน้านี้เรื่อง การเปลี่ยนแปลงนะ เขาเรียกว่า reward share เนาะ ในการ burn tax ต่างๆเนี่ยที่การกระจายต่างๆเนี่ย จะต้องอยู่ในช่วงระยะเวลานู่นนี่นั่นว่าไปนะ อาจจะใช้เวลา <coughs> ช้านานไวแค่ไหนนะ ต้องทำให้เสร็จก่อน ในกระบวนการต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการเขียนโค้ดเอ่ย test เอ่ย run บน mainnet เสร็จปุ๊บถึงรับเงินก้อนไปนะ อันนี้เขามาเหมือนเสนอว่าเออขอจ่ายเป็น job ย่อยๆแล้วกันนะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่ามีใครเห็นด้วยบ้างนะ บางคนก็บอกเออเห็นด้วยนะ เอาไปเลยนะวีโต้นะก็คือไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะ อันนี้ก็คือมันไม่ใช่การรักษา มันคือ testnet แก้ไขอัตโนมัติและเปลี่ยนแปลเปลี่ยนมันนะ พวกนี้ก็คือมันทำงานเป็นช่วงๆนะบางทีเขียนโค้ดเสร็จนะ ก็รับเงินก้อน 24 ชั่วโมงมันเยอะอยู่แล้วใช่ไหม ก็เขียนโค้ดเสร็จกู test ไม่ผ่านแน่ๆก็รับเงินก้อนนั้นไป ก็จบ <laughs> ก็จบกูไม่เขียนต่อกูไม่ลุยต่อแล้ว มันก็น่าเกลียดไปนิดนึงนะ ถ้าเสนอมาแล้วใช้งานจริงทำงานได้จริง มันรับเป็น job ๆมันก็ดีไปอย่างนะครับ ก็ข้อเสนอนี้ก็ใครเห็นด้วยยังไงก็ต้องลองดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะอัปเดตในทิศทางไหนต่อนะ อันนี้ก็คือเงื่อนไขในการทำงานแล้วกัน อารมณ์เหมือนเขาออกมาพูดว่าเออนักพัฒนาก็ต้องการประมาณนี้นะ เออเขาก็น่ามีค่าใช้จ่ายนะอยากได้ตังค์อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ส่วน Proposal นะครับ เรามาอัปเดต Proposal กันก่อนนะ ก่อนที่จะมานั่งคุยกันสักนิดหนึ่งนะ ก็เรื่องเจ้าตัว Reactivate นะ Osmosis IBC นะครับ ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็แน่นอนครับ ผ่านเป็นเอกฉันท์เนาะ ตอนนี้ก็มี Proposal ที่บอกว่าจะเพิ่ม Burn Tax นะเป็น 1.5%นะครับ ก็แน่นอนครับ No with Veto กันไปให้ยับยับนะครับ เออ ก็ 83%แน่นอนครับ ไม่ผ่านแน่ๆนะ แต่ละคนโหวต no หมดเลยนะ แดงเถียกนะครับ ก็ถือว่ามาแนวนี้ก็โดน no with veto ไปละกันนะครับสำหรับการอัปเดตข่าว LUNC มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะ
ก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจเนื้อหาแบบนี้นะก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ